ตรึกนึกถึงดวงใสคำว่าตรึกไม่ใช่แปลว่ากดลงไว้ก็คือการนึกอย่างเบาๆนั่นเองสบายสบายบปลดอ,อ,อตาหลับตาพลิมๆนั่งน้ายิ้มยิ้มผ่อนคลายอย่างนี้นะจ๊ะตรึกนึกถึงดวงใส อใจจัยอยู่ในกลางดวงใสๆนิ่งๆน,น,นุ่มๆเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆภาวนาว่าสัมมาอรหังสัมมา อรหังสัมมาอรหังกี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะสัมมาก็มาจากมรรคมีองแปดต่างต่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปอะไรต่างต่างนั้นคือมีความเห็นถูกถูกต้องคิดถูกพูดถูกทำถูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ เรียกว่าสัมม์คือย่อมาจากอริยมรคมีองค์แปดนั่นแหลอะอรหังก็แปลว่าห่างไกลจากกิเลสหมายถึงว่าจะทำให้ใจเราเนี่ยบริสุทธิ์เราทำตามมรคมีองค์แปดซึ่งเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้าหรือเส้นทาง ไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าซึ่งจะมีข้อวัดปฏิบัติเรียงไปตามลำดับถึงแปดขอ้อล้วนเกี่ยวกับตัวเราทั้งสิ้นั้าเห็นถูกคิดถูกพูดถูกทำถูกประกอบสัมมาอาชีวะถูกทำความเพียนถูกตั้งสติ เอาใจเชื่อมโยงกับกระแสความบริสุทธภายในโอกกระทั่งเกิดสัมมาสมาธิสัมมา,มมานี่ยนะจ๊ะคือ,อคิดพูดทำทุกสิ่งให้มันถูกต้องแล้วเราจะห่างไกลจากความทุกข์ทรมานของชีวิตจากความไม่บริสุทธิ์ ไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นคือหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเหมือนปลาหลุดจากค้องที่ขังนั่นแหละหลุดเอาไปแล้วก็โดยที่ว่าพ้นไม่ต้องกลับมาสู่ค้องนั้นอีกหรือลูกไก่หลุดพ้นจากกระเปาะไข่ ออกมาเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์เราก็จะหลุดพ้นจากภพสามนี้หลุดพ้นไปเลยไปสู่ความอิสระเป็นตัวของตัวเองเป็นอยู่ได้ด้ยวยตัวของตัวเองไม่ต้องพึ่งพิงพึ่งพงาสิ่งใดเลย เป็นตวงตัวเองเลยบริบูรณ์มีสุขตลอดเวลาในตตวงตัวเองแล้วก็เป็นบรมสุขสุขอย่างยิ่งเหมือนดวงอาทิตย์สว่างในตตวงตัวเองมีพลังอยู่ในตัวเป็นต้นผู้ที่หลุดพ้นแล้วนก็จะเป็นตวงตัวเองทํานองนะั้นนะจ๊ะ มีนควาสุขด้วยตัวเองไม่ต้องไปพึ่งบิงพึ่งมาคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้นไม่พึงมาลาบยศสันเสรรญอะไรอำนาจวาสนาจะเป็นอยู่ในตัวเองแม้ตามลำพังแม้ตามลำพังไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามหลุดพ้นแลว้วเป็นอิสระแลว้วด้วยตัวเอง จากพบสามกรอบอิชาได้กำบังคับเอาไว้โดยอาจสาวะความโลภความโกรธความหลงใจถูกแช่อิ่มมักดองเหมือนผัดที่ดาวเดลรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มอย่างนั้นเป็นต้นมายาวนานนับพบนับชาไม่ท้วนจนความโลภโกรธเราต้องคุ้นเคย เป็นเนื้อเดียวกันเลยคุกเข้าบนเป็นกันไปอย่างนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นก็ต้องอยู่ในกรอบของภพสามเย็นไหวแต่เกิดด้วยความไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายชีวิตจะไปสู่เป้าหมายชีวิตได้อย่างไรเป็นต้น ก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละเวียนเกิดเวียนตายแล้วก็มีภพภูมิรองรับตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการกระทำทางกายทางวาจาทางใจแล้วก็มีวิบากกรรมรองรับมีภพภูมิรองรับไปตามการกระทำของตัวที่ขาดสติปัญญา ความไม่เข้าใจเรื่องราวความจริงชีวิตอาชีวิตก็จะตกอยู่ภายใต้สามมันญลักษณนะก็ถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกทรมานตลอดไม่เป็นตัวของตัวเองเลยตลอดเวลาเลยแล้วก็ยังตกอยู่ใต้กฎอื่นๆอีกมากมายกายกอง ซึ่งเราจำยอมจะต้องตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เหล่านั้นโดยไม่รู้สาเหตุและต้นเหตุเป็นเพราะอะไรทำไมเราจรึงต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เช่นนี้ความไม่รู้นี่แหละจึงทำให้เกิดการาแสวงหาและทั้งมีผู้รู้บังเกิดขึ้น ในอนุภาพเป็นการสั่งสมความบริสุทธิ์ความดีงามที่เรียกว่าบารมีสิบทัศสามสิบทัศเป็นต้นจนกระทั่งในระดับที่ผู้ที่ก็าทำให้เราตกอยู่ในกรอบวิชานี้การไม่อยู่เมื่อการไม่อยู่เขาก็หลุดพ้นได้จากความทุกข์ทรมาน เพราะด้นสัมมาอรหังนี้เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งนักดังนั้นเมื่อเรากำหนดบริกรรมาณีมิตรตรึกนึกถึงดวงใสหยุดอยู่ในกลางดวงใสก็ต้องประคองใจได้บริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังอย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่งอยากอยู่นิ่งเฉยๆไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรังต่อไปแล้วก็ให้รักษาใจจะหยุดนิ่งอย่างนั้นแหละแต่ว่าเมื่อใดใจฟุง้งไปคิดเรื่องอื่นจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรังใหม่ประคประคองใจไปอย่างนี้นะจ๊ะ